วันนี้เรามาเที่ยวทะเลนะคะ นี่แม่ผม นี่พ่อผม นี่พี่ผม และนี่ผม
อาล่ะอาล่ะ
นี่อาผม นี่อาผมเหมือนกัน นี่โคมไฟ
ทำไมมันไม่ใช้กล้องหลังวะพอแล้ว
ถ่ายทำไมก็ไม่รู้คร
พอัแล้ว
บ
เออ บ้าบ้าบอบอ
ทำไมไม่ใช้กล้องหลัง
มันกลับไม่ได้ครับอาดูเนี่ยเนี่ยดูมันโสขนาดไหน
โอ้ตายแล้ว โซพ่อต้องซื้อให้ใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
นี่แม่เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่
เออ เราไปเมื่อนี้คือบ่พากันไปเปลี่ยนฟิล์มปะ
บ่ถ่ายวิวด้วยถ่ายวิว
นี่ครับดูนะ เออกับกล้องไม่ได้ด้วยดูครับหน้าหนาเออเห็นไหมครับเอ
มีส้มตำไหมคุณ อ้าวพี่ยังไม่สั่ง ยัง
อดูทะเลครับมืดตื่นเลยครับ เออโอ้โหอะไรครับเนี่ย
กินตำฮงปะเอาตำยัง
นี่ดูนะคะมี
สั่งสั่งรถ
อะไรครับ กิน
สั่งมากินก่อนแล้วเราค่อยสั่งไหม
อะไรก็ได้ครับ
โอ้ยเบียร์มาแล้ว
เอาว่าแต่เห็นนะ
เออ ว่ากันเลยที่ว่าเอ้ยเบียร์คือนานมาว่าได้วะ
อืมกิน กินเข้าไป กิน
อืม
นิ่งเลย
เอาให้มันตับทะลุไปเลย <laughs> นั่งเสียเวลางัดทั้งรถ
เธอสั่งยังไปไหนแล้ว สั่งยังไปได้จ้อย กุ้งเผาหมึกย่างข้าวผัดต้มยำรวม
สั่งแล้วมันยำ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 เอาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม โอเคกินข้าวก่อนครับ
ข้าวข้าวผัดจาก